สวัสดีค่ะ รัตดาแก้วสุจริตค่ะ เป็นอุปนายกของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยู่แผนกอาชีพค่ะ ภารกิจของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตจังหวัดพิษณุโลกคือให้คำปรึกษารักษาสิทธิ์ ส่งต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องและส่งเสริมอาชีพคนพิการค่ะ สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตได้รับการจ้างงานจากบริษัทสองคนค่ะ นางสาวเตือนใจพัวพันธ์และนางสาวปรารถนาสมนะ คนแรกคือนางสาวเตือนใจพัวพันธ์ ตำแหน่งแม่บ้าน ทำงานออฟฟิศ เช็ดกวาดถูและส่งเอกสารไปไปรษณีย์และธนาคาร คนที่สองนางสาวปรารถนาสมนะ ตำแหน่งแม่บ้าน ทำความสะอาดกายอุปกรณ์ เอาไว้สำหรับให้คนพิการมาขอยืมแล้วก็รดน้ำต้นไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเตือนใจพัวพันธ์ค่ะ มีประเภทความพิการทางด้านจิตใจและพฤติกรรมค่ะ ตำแหน่งเป็นแม่บ้านค่ะ ก่อนจ้างงานได้ทำงานปั๊มน้ำมันบึงกอก บี อาร์ เค ได้สิบสองปี บริษัทจ้างอายุแค่สี่สิบ เกินสี่สิบเขาเลยจ้างออก เลยได้มาเจอป้าดา แนะนำให้ไปทำงานที่ตึกช้าง ตึกคนพิการ ทำงานถึงปัจจุบันค่ะ ตั้งแต่ได้ทำงานตึกคนพิการ ได้ตำแหน่งเป็นแม่บ้าน ทำความสะอาดสำนักงาน ทำความสะอาดห้องน้ำ ทำความสะอาดห้องครัว และช่วยแม่ครัวทำกับข้าวเลี้ยงคนพิการ ไปส่งเอกสารไปรษณีย์และไปธนาคาร ให้เจ้าหน้าที่จ้ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปรารถนาสมณะ มีความพิการประเภท ทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมค่ะ ก่อนที่จะได้เข้ามาอยู่ในวังทองดิฉันขายนมบีทาเก้นอยู่ตามห้าแยกไฟแดง ไปอยู่ทางวังทองมารับดิฉันไปอยู่วังทองสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งวังทองค่ะ อยู่ได้หนึ่งปีกว่า แล้วทางวังทองส่งดิฉันมาอยู่ที่บางระกำค่ะ หลังจากได้งานดิฉัน หนูมีหน้าที่การทำงานและรับผิดชอบ ล้างห้องน้ำ ตัดกระดาษ ทำความสะอาดในออฟฟิศ และจัดเรียงบูธออกจำหน่ายค่ะ
แนวทางการพัฒนาคนพิการ เราได้พาน้องไปอบรมโครงการพับผ้าและกระปูที่นอนที่บ้านไร้ที่พึ่งวังทองค่ะ โครงการที่สองได้พาน้องไปอบรมค่ายครอบครัว พาน้องออกสู่สังคม และฝึกให้น้องสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้
ตั้งแต่ได้มาทำงานที่ตึกคนพิการ ได้มีบ้าน ซื้อรถ และมีเงินฝากเงินออมนิดหน่อยค่ะ คุณค่าที่ได้รับจากการทำงาน ทำให้มีความสุขได้ทำงานร่วมกับผู้ป่วยเหมือนกัน และได้ไปอบรมกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขค่ะ
คุณค่าที่ได้มาทำงานที่นี่ ตื่นเช้ามามีความสุข และได้เจอหน้าเพื่อนๆ ก็คุยกัน แล้วได้ไปเที่ยว ไปจังหวัดสงขลา ไปออกบูธ แล้วไปเชียงใหม่ แล้วก็ไปกรุงเทพค่ะ
ก่อนการจ้างงานคนพิการเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยนกันทำความสะอาด แต่หลังจากจ้างงานคนพิการแล้ว คนพิการมาทำตำแหน่งหน้าที่แม่บ้าน สามารถช่วยเราถ่ายเอกสารและเดินเอกสารเวลาคนมาติดต่องานค่ะ คุณค่าของคนพิการหลังจากได้จ้างงานคนพิการ เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ถึงจะทำงานช้าแต่ก็ทำได้ แล้วก็มีรายได้ มีอาชีพ สามารถส่งให้ทางบ้านได้ค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนที่ให้โอกาสดิฉันเตือนใจพัวพันค่ะ
ขอขอบคุณทางบริษัท ที เอส อาร์ Living Solution จำกัดมหาชนค่ะ ที่ให้ได้โอกาสทำงานจ้างงานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทนะคะที่จ้างงานคนพิการให้มีให้คนพิการมีรายได้และมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ